เพิ่มพูนไพศาลตลอดมา นอกจากออกจาริกธุดงค์ในแดนดินถิ่นอีสานแล้ว ท่านยังข้ามโขงไปเจริญกรรมฐานที่ฝั่งประเทศลาว และเมื่อปี 2499 ได้จำพรรษาที่วัดจอมไตรนครเวียงจันทร์ ท่านได้ปลูกศรัทธาสร้างศาสนประโยชน์ไว้จนเป็นที่เลื่อมใสของชาวลาว เมื่อออกพรรษาก็ธุดงค์ไปตามป่าเขา แม้กระทั่งภูเขาควายที่สูงสุดในประเทศลาว และกลับมาจำพรรษาที่วัดจอมไตร และเดินทางกลับประเทศไทยครั้งสมัยฉลอง 25 พุทธศตวรรษ ปีพุทธศักราช 2500 พอดี ในช่วงนั้นท่านได้จาริกเพื่อบำเพ็ญความเพียรและศึกษาธรรมกับครูอาจารย์ต่างๆตามกาลโอกาส อาทิปี 2501 ได้จำพรรษากับหลวงปู่โง่นโสรโยที่เขาไซสายันอำเภอปากช่องโคราช และได้จาริกไปทางภาคตะวันตกแถบปราณบุรี จนถึงเมืองมาทวายประเทศพม่า บำเพ็ญธรรมในแดนกะเหรี่ยง นำพระไตรสรณาคมไปสู่จิตใจชาวป่าชาวเขาได้ผลพอสมควร ปีพุทธศักราช 2504 พระอาจารย์สมชายฐิตวิริโย พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรจำนวน10 รูป ได้จาริกมายังจังหวัดจันทบุรี มุ่งมาที่วัดเขาน้อยสามผานอำเภอท่าใหม่ ด้วยทราบว่าเป็นสำนักปฏิบัติที่มีชื่อเสียง แต่เนื่องจากสถานที่มีจำกัดและหมู่คณะที่ติดตามมากไม่อยากแยกกัน แต่แล้วด้วยธรรมะจัดสรรและบุญบันดาลให้สาธุชนมานิมนต์ท่านและคณะไปจำพรรษาที่วัดเนินดินแดง ท่านได้จำพรรษาที่วัดเนินดินแดงและนำศรัทธาพัฒนาวัดนี้เป็นแห่งแรกในจันทบุรี ลุปีพุทธศักราช 2507 พระอาจารย์สมชายฐิตวิริโย รับอาราธนานิมนต์ไปเจริญพระพุทธมนต์ที่ตำบลเขาบายศรีอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ชาวบ้านได้กราบนมัสการท่านและคณะพระภิกษุสามเณรให้ขึ้นมาพักบำเพ็ญที่เขาสุกิม เพราะเห็นว่าเป็นสถานที่เหมาะแก่การบำเพ็ญสมณธรรม เมื่อท่านพิจารณาแล้วเห็นสมควร จึงมาพำนักแสวงธรรมณเขาสุกิม โดยเริ่มแรกก็ใช้วิธีปักกรดอยู่ตามโคนไม้ เมื่อใกล้เข้าพรรษาก็สร้างกุฏิชั่วคราวและเสนาสนะที่จำเป็น ด้วยปฏิปทาและบารมีธรรมของพระอาจารย์สมชายฐิตวิริโย หรือที่นิยมเรียกกันว่า หลวงพ่อสมชาย ท่านพ่อสมชาย ก็สุดแล้วแต่ ได้มีสาธุชนเลื่อมใสศรัทธาเข้ามาปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญในพระศาสนาเพิ่มมากขึ้น ทุกคน ปรารถนาที่จะให้มีการสร้างวัดอย่างถาวร ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ปีพุทธศักราช 2509 เป็นปฐมกาละแห่งการสร้างวัดเขาสุกิม โดยมีพระอาจารย์สมชายฐิตวิริโยประธานสงฆ์เป็นผู้นำศรัทธา ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่พระอาจารย์สมชายฐิตวิริโยได้ขึ้นมาพำนักบนเขาสุกิมแห่งนี้ ท่านเป็นผู้บุกเบิกเป็นผู้ริเริ่มเป็นผู้สร้างสรรค์สปายสถานแห่งนี้ให้เป็นวัดที่สง่างามในพระพุทธศาสนา เป็นสถานปฏิบัติของผู้สนใจใฝ่ธรรมเจริญกรรมฐาน เป็นทัศนสถานสำหรับประชาชนทั่วไปทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เป็นสีสง่าแห่งจังหวัดจันทบุรี ดินแดนที่งดงามด้วยทิวทัศน์น้ำตกพริ้ว ธรรมชาติวิไลตา แหลมสิงห์ทะเลไทยแห่งภาคตะวันออก สวนผลไม้นานาพันธุ์ชั้นเลิศของถิ่นไทย และอัญมณีเอกแห่งสยาม ที่ส่องประกายไปทั่วสากล และเมื่อกล่าวถึงจันทบุรีครั้งคราใด ก็ต้องรำลึกนึกถึงวัดในพระพุทธศาสนานามว่า วัดเขาสุกิม และบารมีธรรมอันอุดม ของพระเดชพระคุณพระวิสุทธิญาณเถระพระอาจารย์สมชายฐิตวิริโย หรือหลวงปู่สมชายฐิตวิริโย สมณะผู้องอาจสง่างามด้วยธรรมรังสี
สมัยก่อนอยู่กับครูบาอาจารย์ ก็อยากให้ครูบาอาจารย์มองเราเนี่ยว่าเป็นคนดีควรที่จะอยู่กับหมู่คณะได้ก็จะได้มีโอกาสได้ฟังธรรมะได้ปฏิบัติธรรม เรากินมันอยู่แค่นั้นเองไม่ได้เป็นไปเพื่อบุญเพื่อกุศล อันนี้จริงๆยอมรับก็เลยว่าถูกต้อง แล้วสองอย่างนี่มีอานิสงส์ใจของเราเป็นบุญ อย่างมะม่วงเนี่ย เราเดินไปโอ้โหขี้เลนจนกว่าจะถึงบ้านนาเวงนะบ้านธาตุนาเวง โอ้โหเลอะหมดผ้า เขาก็ทำบุญดีเพราะผลไม่เพิ่งจะเริ่มเกิด ชาวอีสานไม่เคยทำสวนเนี่ยเพิ่งจะทำแล้วผลไม้ก็เพิ่งเกิดปีนั้นน่ะ เขาก็อยากจะทำบุญกัน ใส่มาทีละตะกร้าสองตะกร้าหิ้วกลับมา ใจมันน้อมลงจริงๆคัดเลือกลูกที่สวยมาถวายครูบาอาจารย์ ส่วนเราก็ฉันลูกที่ไม่ค่อยจะสวย ถ้ามันมีน้อยแล้วก็ใส่บาตรหมดเลยถวายครูบาอาจารย์หมดเราก็ไม่ฉัน วันไหนได้มากเราก็ได้มีโอกาสได้ฉันบ้าง <coughs> ใจเป็นบุญเป็นกุศลมากตอนนั้นน่ะ หลวงปู่มั่น ท่านเคยพยากรณ์ไว้ตั้งแต่อยู่กับท่านนะ บอกว่าท่านจะไปมีชื่อเสียงทางภาคตะวันออก และที่นั่นจะเป็นบ้านเก่าของท่านนะ ตั้งใจเถอะ แต่ไปแล้วไม่สบายมีอันตรายมากแต่ไม่เป็นไรเราไม่ต้องคิดอ่ะให้ตั้งใจปฏิบัติเถอะ ก็เลยมา ที่มาก็มากับอาจารย์ทิวา ที่แรกก็ไม่อยากมาหรอก เพราะว่าเห็นคนเมืองจันทบุรีไปอยู่อีสานเนี่ย ล้วนแต่ตัวสำคัญสำคัญทั้งนั้น มองดูนิสัยใจคอแล้วมันไม่เหมือนคนบ้านเรา กระโรกกระเดกอาจารย์เจี๊ย อาจารย์ปทุมอาจารย์เฟื่อง เราเนี่ยก็ล้วนแต่นิสัยไม่สุขุม ก็ไม่ชอบนิสัย คนอีสานเนี่ยนิสัยอ่อนน้อมเรียบร้อย พอมาเห็น พระทางภาคตะวันออกโอ้โหแต่ละองค์ ก็ไม่อยากมา อาจารย์ที่ว่าบอกว่าผมเคยมาเป็นต้นโหนอยู่ที่จันทบุรีเนี่ย ผมไปเห็นคนจันทบุรีเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยเอาจริง ท่านจะมามองคนสองสามคนเทียบกับคนทั้งจังหวัดไม่ได้ ต้องไปกับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเอาไปก็ไป ท่านก็เลยมาก็พาท่านก็มากับท่านล่ะมาที่นี่ พอมาถึงที่นี่แล้วก็อยู่ที่นี่ว่า หลวงปู่ที่นี่เป็นบ้านเก่าของเรา จะมีอะไรเป็นหลักฐานมั้งบ้านเก่าของเราเนี่ย วันหนึ่งเกิดได้ความขึ้นมาว่า เราเคยเป็นฤาษีอยู่ที่นี่ ชาติแรกของเราเป็นฤาษีอยู่ที่นี่ แล้วก็ได้เป็นหัวหน้าใหญ่ของฤาษีด้วยอยู่ที่นี่ แต่ก่อนที่เราจะมาบวชเนื่องจากลุงเป็นหัวหน้าของฤาษีล่ะเข้าไปบ้านไปบิณฑบาต แล้วพ่อแม่ก็มักจะพูดหยอกเล่นเสมอว่าเฮ้ยเรามันคนบุญ ไปอยู่กับคนมีบุญอย่างนี้มันถึงจะถูก บังเอิญเราก็เป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ซะด้วย แล้วพ่อแม่เป็นหัวหน้าชาวประมง ที่นี่มันเป็นเกาะกลางทะเลนะที่เนี่ย ก็มันนึกว่าเอ๊ะทางนั้น ที่ของเราอยู่ที่ไหนวะ ก็เลยไปดู จำได้แน่นอนตรงนี้แน่ตรงนี้แน่ ก็รีบพาญาติโยมกับพระเณรลองขุดดูสิ ขุดไปเห็นรูปหม้อ มันมีหม้อใหญ่แล้วใส่ที่หม้อ เป็นเห็นรูปปากหม้อมันลงไปขุดลงไปก็เปื่อยลงไปเห็นรูปปากหม้อไป ถึงก้นพอดี กลับไปได้ฝอนหิน กองอยู่อย่างที่เราเห็นนั่นแหละ เอามาคนก็มาแย่งกันอันสวยๆก็แย่งไปหมดเหลือแต่ไม่สวยเนี่ยใส่ที่ตู้ไว้เลยเดี๋ยวนี้ใส่ที่ตู้ไว้เป็นหลักฐาน นานๆแล้วก็เดินไปดูทีนึงเราไปเห็นก็มีความพอใจว่านี่มันบ้านของเราเราเคยอยู่ที่นี่เคยตายที่นี่ เราอยู่ที่นี่เราก็ต้องอยู่ที่นี่ต่อไป อันนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะใช่ไหมเราก็ต้องตั้งใจปฏิบัติให้ดีเลย ปฏิบัติให้ดีให้เป็นตัวอย่างของเขา เราต้องพยายาม ระเบียบของพระสงฆ์หน้าที่ของพระสงฆ์ทำยังไง เราต้องรักษาระเบียบวินัยให้ดี ต่อจากนั้นก็สอนเขาให้เขาละความชั่วซะ ละความชั่วอย่างเดียวยังไม่พอนะ ต้องให้บำเพ็ญบุญกุศลด้วย บำเพ็ญบุญกุศลอย่างเดียวยังไม่พอต้องชำระจิตใจของตัวเองให้สะอาดหมดจด สามอย่างเนี่ยเรายึดเป็นหลัก
วัดเขาสุกิมสำเร็จด้วยบารมีธรรมของหลวงปู่สมชายทิตวิริโย ด้วยพลังศรัทธาของบรรดาสานุศิษย์ บนเนื้อที่ 3,280 ไร่ มีสิ่งก่อสร้างเป็นถาวรวัตถุ 100 กว่าหลัง อาทิ อุโบสถจตุรมุข2 ชั้น ขนาดกว้าง 42 เมตร ยาว 42 เมตร ตึกธรรมวิจัย โดยในชั้นที่ 3 จัดเป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อม แสดงโบราณวัตถุ พระพุทธปฏิมา และวัตถุอันเป็นมงคลหลายยุค